ครู หรือในภาษาบาลีแปลว่าครุ ที่แปลว่าหนัก ภารกิจของครูไม่ได้มีแค่การสอน เมื่อคุณเป็นครูคืองานที่ยิ่งใหญ่ที่ต้องรับผิดชอบลมหายใจของผู้อื่น แล้วใครกันล่ะที่จะดูแลลมหายใจของครู ครูเอ ครูสาวที่เพิ่งบรรจุใหม่ และเพิ่งเริ่มต้นการใช้ชีวิตคู่กับครูบี ที่บรรจุมาก่อนหน้านี้แล้ว เขาทั้งคู่ต่างเป็นลมหายใจของกันและกัน พี่เนี่ย ตอนหนูไปทำประวัติที่เขตอ่ะ เขาให้เลือกด้วยอะค่ะว่าจะสมัครชพคหรือชปสไหม พี่คิดว่าไงบ้างอะคะ
พี่สมัครตั้งแต่พี่บรรจุแล้ว ตอนแรกพี่ก็สมัครแค่ชปค พอเราแต่งงานกัน พี่ก็เลยไปสมัครชปสเพิ่ม
ทำไมต้องสมัครด้วยอ่ะ หนูเพิ่งบรรจุใหม่ เงินเดือนยังน้อยอยู่ หนูก็กลัวว่ามันจะเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น
พี่สมัครชปค เพราะคิดว่าตอนนั้นถ้าพี่เป็นอะไรขึ้นมา ครอบครัว พ่อแม่ของพี่จะไม่ได้ลำบาก เพราะชปคจะจ่ายค่าทำศพให้เราถึง สองแสน บาท ให้ค่าครองชีพแก่ครอบครัวถึง เจ็ดแสน เลยนะ ค่าสมัครจ่ายเพียง ห้าสิบ บาท ชำระล่วงหน้า หนึ่งพัน บาทเอง จากนั้นก็จ่ายค่าฌาปนกิจศพ ศพละ หนึ่ง บาท ตามจำนวนยอดผู้เสียชีวิตแต่ละเดือน เป็นโครงการที่ส่งเสริมให้เห็นว่า ลมหายใจของครูทุกคนนั้นมีค่า
แล้วทำไมพอแต่งงานถึงเพิ่งมาสมัครชปสล่ะ
เรื่องมันมีอยู่ว่า ในตอนนั้นพี่ก็คิดจะสมัครชพส แต่เจ้าหน้าที่น่ะท่านได้บอกให้รอเนื้อคู่ซะก่อน เพราะชพสนั้นคือฌาปนกิจสงเคราะห์คู่สมรส จนป่านเนี้ย พี่ก็ยังไม่มีโอกาสได้สมัครชพสเลย พี่เนี่ยขอยินดีกับน้องทั้งสองคนด้วยจริงๆนะคะ ที่สามารถเป็นสมาชิกชพสได้
น้อง ลูกครูคนนั้นเขาเป็นใครอ่ะ
ครูซี ครูที่รับราชการมานานกว่า แปด ปี ทุ่มเทเสียสละเงินส่วนตัวในการสร้างนวัตกรรมเพื่อนักเรียน ระดมทุนจากหน่วยงานต่างๆ เพื่อสนับสนุนการศึกษาให้เด็กและคนในชุมชน จนเป็นที่ยอมรับของคนในสังคม ไม่เคยได้รับรางวัลใดๆทั้งสิ้น แต่วันนี้กลับมีคนบางกลุ่มที่ไม่เห็นค่าและพยายามด้อยค่าในสิ่งที่ครูซีทำ
ฉันก็ทำทุกอย่างเต็มที่แล้ว แต่ดูเหมือนว่าทุกคนไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่ฉันทำเลย แล้วฉันจะทำไปเพื่ออะไร
ครูผู้เสียสละอย่าเพิ่งท้อใจไปค่ะ สิ่งที่คุณทำถึงแม้ใครจะไม่เห็นค่า แต่สกสค ขอเชิดชูคุณด้วยรางวัลพฤหัสบดี รางวัลนี้มอบให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ปฏิบัติงานไม่น้อยกว่า แปด ปี ไม่เคยได้รับรางวัลมาก่อน เป็นผู้เสียสละและสร้างประโยชน์แก่การศึกษาจนเป็นที่ยอมรับแก่คนในสังคม สกสค ส่งเสริมและสนับสนุนสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา ลมหายใจของครูทุกคนมีค่าต่อเรา